สวัสดีค่ะ สบายดี มาพบกับยิมอีกแล้วนะคะ ในช่อง Yumyim Channel นะคะ วันนี้นะคะยิมก็มีเพลงมา reaction ให้ฟังค่ะ เพลงนี้นะคะเพิ่งออกมาใหม่เลยจ้าทุกคนประมาณ สี่ วันที่ผ่านมานะคะ เพลงนี้นะคะมีชื่อเพลงว่าเจ้าคงบ่แนมนะคะ เจ้าคงบ่แนม ขับร้องโดย Sophana GX2 T Jame Uno แล้วก็ BiGYAI แบกือนะคะ นักร้องคุณภาพมากเลยนะคะ ที่มา featuring กันนะคะ ออกมากี่เพลงกี่เพลง ก็ติดหูฮิตฮอตแบบทั่วบ้านทั่วเมืองเลยค่ะ ไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ เพลงนี้นะคะมียอดวิวอยู่ที่ แปดแสนสี่หมื่น วิวนะคะ
Sophana นานา Sophana นานา หน้าตาจังอาย
น่ารักอ่ะ
เจ้าคงบ่แนม โอ้ยล่ะคำแพงคงบ่แย่งให้เสียสายตา คนจนจังอาย
สถานที่ถ่ายทำสวยค่ะ
เจ้าคงบ่แนมมา เจ้าคือสิแนมหาคนที่ดีพร้อมทุกอย่าง
เป็นอุทยานประวัติศาสตร์อะไรของลาวหรือเปล่า วิวสวยคนก็สวยอ่ะ
อ้ายบ่แม่นดอกผู้ดีที่มีการศึกษา แต่อ้ายเป็นลูกชาวนาที่หน้าตาบ่ค่อยดี
เป็นลูกชาวนาที่หน้าตาไม่ค่อยดี
บ่มีเงินทองและรถใหญ่ให้ใช้ให้ขี่ จากใจผู้ชายคนนี้ มีสิ่งเดียวที่อยากจะขอ
มาคบกับอ้ายได้บ่ มาฮักกับอ้ายได้บ่
คบกับไอ้ได้บอ
สัญญาว่าสิเป็นพ่อของลูกที่ดี
น่ารักอ่ะ
จะบ่เฮ็ดให้เจ้าต้องเสียใจแบบคนที่เคยเฮ็ดให้เจ้านั้นฮ้องไห้ โอ้ จะบ่เฮ็ดให้เจ้าต้องเหงา
หน้าก็สวย
ให้ที่ยืนเคียงข้างเจ้า
นางเอก เอ็ม วีก็สวย
เวลาที่เจ้าโศกเศร้าไว้ก็จะคอยปลอบใจ ถ้าหากว่าเจ้ายังบ่มีไผก็อยากให้เจ้าลองมาคบกัน อย่าปล่อยให้แกไปฝันอยู่คนเดียว โอ้ ที่จำอยู่น้อง เอ้ยจ้ะหน้าตาก็สิวผิวอายก็ดำเห็นเจ้าทุกเดียวสมองเลยจะจำเจ้านั้นก็ดีทุกการกระทำไอ้มักเจ้าแล้วได้ไม่น้องก่อนคำพอสิมีสิทธิ์บ่จะได้เป็นแฟน
โอ้ยน่ารักอ่ะ
พอสิมีสิทธิ์แล้วบ่สิได้ควงแขนพอสิมีสิทธิ์บ่จะได้สวมแหวนกับเจ้า เอ้ยมักหักเจ้าและแม่แก้มแดงเจ้านั้นโคและเป็ ตาแพงอยากได้เจ้านั้นมานอนแยงจะเอาเจ้านั้นทุกเศร้าแรงแย่ให้ได้เป็นพ่อของลูกสิดูแลที่
เป็นตาแข็ง สวยมากเลยค่ะสถานที่ถ่ายทำ
take care ดูแลมันอย่างดีแต่ตอนนี้แต่ตอนนี้ มาคบกับอ้ายได้บ่ มาฮักกับอ้ายได้บ่ สัญญาว่าสิเป็นพ่อของลูกที่ดี
เป็นพ่อของลูกที่ดีนะ
จะบ่เฮ็ดให้เจ้าต้องเสียใจแบบคนที่เคยเฮ็ดให้เจ้านั้นฮ้องไห้ โอ้ จะบ่เฮ็ดให้เจ้าต้องเหงาให้สิยืนเคียงข้างเจ้า เวลาที่เจ้าโศกเศร้าไว้ก็จะคอยปลอบใจ ถ้าหากว่าเจ้ายังบ่มีไผก็อยากให้เจ้าลองมาคบกั
ยังไม่มีใครก็ลองมาคบกับเขาดูนะ
น อย่าปล่อยให้แกไปฝันอยู่คน
ผมไม่ชอบบวกผมไม่ชอบลบแต่ผมน่ะชอบคูณถ้าเป็นไปได้ก็อยากเอาเธอนั้นมาซูนอยากเอาเธอนั้นมาหมอนแทนหมุนเฮ้ยเอาหมุนแทนหมอน
น่ารัก
ผมอยากได้เจ้ามาเป็นคู่ก่อนนอนอยากให้เจ้าลองเป็นเมียอ้ายก่อนเพราะว่าอายุแกงลูกเคยใส่มองถึงว่าอ้ายนั้นสิมีลูกสองแต่ตัวอ้ายนี่นั้นก็ใส่แต่ทองอยากให้เจ้านั้นหันมามองได้ไหมจ๊ะ เอามาคบกับผมได้บ่ มาหักกับอ้ายได้บ่สัญญาว่าสิเป็นพ่อ
ดนตรีเขาสนุกมากเลยค่ะ
ของลูกที่ดี จะบ่เฮ็ดให้เธอต้องเสียใจแบบคนที่เคยเฮ็ดให้เจ้านั้นฮ้องไห้
อยากไปแบบ
โอ้ยจะบ่เฮ็ดให้เจ้าต้องเหงา
อยู่หน้าห้านคอนเสิร์ตเขาอะ
ไอ้สิยืนเคียงข้างเจ้า
ชอบเนี่ย
เวลาที่เธอโศกเศร้าไอ้ก็จะคอยปลอบใจ ถ้าหากว่าเจ้ายังบ่มีไผก็อยากให้เฮา ลองมาคบกัน อย่าปล่อยให้เก็บไปฝันอยู่คนเดียว
ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเพลงเจ้าคงบ่แนมนะคะเพลงนี้นะคะเป็นนักร้องที่แบบว่าคับคุณภาพมากๆทุกคนเลยค่ะนักร้องเสียงดีออกมากี่เพลงกี่เพลงนะคะก็แบบฟังแล้วติดหูทุกเพลงอ่ะขึ้นอันดับหนึ่งตลอดนะคะตั้งแต่หยิม reaction มานะคะเพลงของพวกเขานะคะคือเป็นนักร้องวัยรุ่นที่แบบว่าเจ๋งมากเลยค่ะร้องดีเนื้อหาดีนะคะแสดงได้เก่งนะคะเล่น เอ็ม วี ก็น่ารักทุกคนนะคะสำหรับใครนะคะที่ชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้หยิมด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย